สวัสดีคุณผู้ชม้วยนะครับอยู่กันในเกมฮอนนะฮะในโหมดแรงซีเอ็มนะครับ,มรบผมกับฮีโร่เพบนะฮะหรือว่าเป๊ปนั่นเองนะครับวันนี้อยู่กันในคอนเซปต์กดคนเดียวนะครับหรือว่าสโลแรง์นะเป็นเป๊ปเล่นกลางนะ บิงก็นนะ่าจะสบายนะตัวบางสองสามตัวแต่แท้งมันเยอะผมว่าจะเล่นราทาฟ้าเรียนติกิมมอนะทุกคนที่คิดไว้นะครับแต่ไม่รู้ว่าจะทำได้หรือเปล่าต้องรอดูรูปเกมอะ่ะผมไม่ได้เล่นเป๊นานมากนะบางทีอาจจะคอมโบวูดนะครับบางทีนะใช้คาว่าบางทีนะ ผมว่าเขาจะสกิลเบิร์ดเอาคีปไปเลยแล้วให้โดนเราเซฟดีอย่างวะม,มัน <pairing> ถึงเซฟมานานอ่ะ ระวังดู้เี่ยยังไม่อยากเล่นกับเขาอ่ะเราขวดแล้วนครับถึงจะสกิลระวังนู่นโน่นทไงนู่น อารีเจนตัดไปเลยแลย้วกันแพรยังไม่ได้ขวดแมเห็นวินซีเอมนี่แม่งเข้ายันในป้อมอูลเลย ศัตรูหายไปรองเท้าอ่ะผมนึกว่าเขาจะทำขวดซะอีกนะแถมไม่เอฟสามด้วย

ศัตรูหายไปแต่กดไม่ค่อยอยู่ครับทำไมอัพสามศัตรูหายไปเมื่อหน้าพอตันอยู่นะศัตรูหายไปแล้วลูนออกล่างบูดีด้วย

ไปไปไปผมรอแล้วเพมีหลอดอยู่ดิวะผมเห็นแล้วไงยังไงก็ไม่น่าจะหลอด โอเคมารอบเดียวก็คุ้มอยู่ฮะได้2ตัว2หรือสาป่ะสองแหละแอดซิตตัวหนึ่งผมทำบิงเลยเพราะว่าเดี๋ยวจะเล่งเดี๋ยวบิงปุ๊บผมทำจอเวทกระทาฟ้า ดองตังครับดองตังศัตรูหายไปเฮโลวาร์วนะเวลานะเราบ้านบนกันดีกว่าทุกคน

เราบอกอยู่ระวังเสียบสวนแผ่นบ้าแผ่นบออะไรวะ <c oughs>

เลิมสั่งบิงมาก็เดินดุมๆมาใช่ไหมบิ้งอ่ะบิ้งอ่ะเออโอเคชิ้นต่อไปเจาะเวทครับเกมนี้น่าจะเล่นสายแบบรวบๆไม่ทีมยังไรก็เจาะเวทกระทาฟ้าลินตีไปเลยหลุดล่างหลุดจริง ผมว่ากลางน่าจะมีซัมติงกันวะไพโรว้าปะวะอ่าเรียบร้รบบรมมอยจังหวะเนี้ยไพโรโดนรัวๆเพราะว่าเราบินแล้วไง

ว่าเนะสะายต้องมีปะต้องมีตำนานจะสุดเราละเศวณซิก Okay. I'm a stone's throw away. The Hellborn had destroyed a I Legion Tower. No stone Tommy, sorry. I miss Stones throw away. <laughs> I leave no stone uns. <laughs> Bingo Dara. Go on. Are you ready to walk? I'm a stone throw. On my way. One of your structures is under attack. On my way. I leave no stone unturned. I must stones throw away. One, some. I leave no stone unturned. No, Rami, are you ready to rock? I must stones throw away. I'm here to burst with one stone. I leave no stone unturned. And I'll have a Earth is my strength on my way. ทานิงชอบเลย ผมกลับบ้านนะเดี๋ยวเดี๋ยวตัดลุนวอลแล้วกลับบ้านเลยนะี่าจะเข้าคลิปกลางได้สักหน่อยขอต่อยสักหมัดแล้วกันโอ้หลายหมัดเหมือนกันนะเนี่ยเอาไปมาเนะี่ย แต่ไฟอย่างเงี้ยคาถาฟ้าน่าจะตอบโจทย์กว่าว่จะแต่จอเวทมันก็ดีมาๆมาซัมบราหา์กัน

บวกเยอะมากนะแต่ไม่ก็แค่สิบสามเมื่อกี้ผมจะเข้าไพลโล,ล่ละมันจังหวะทาวมิ่งอะก็แบบทาวมิ่งโคตรเฟี้ยวเลยอะบิงมาบิงหลบไม่โก,ก,กงเลยครั๊บฮ่ <c oughs> า อยู่ไหนวะแมงมัดแมงมัดฮ่าคุกคีจังสันวะผู้คนนักแข่งกันรไปเนี่ยสมอมาไปเนี่ยเล่นดีกันเกินผมว่าผมรวยมากเลยนะเว้ยสตรีมบูธระทาฟ้าบิง สิบห้านาทีอาจจะมีคนที่ทำไม่ไวกว่าน,นี้ก็ได้ครับโอเคชช้นตดิไปผมทำจอเวทน,นะผมออกของลัดขั้นตอนนี่เฉยเพราะไฟมันบ่อยเกินก็เลยเออกระทาฟ้าดีกว่าแต่ถ้าไม่มีจอเวทไม่ได้ครับมันจะไม่มีไอเทมเอาไว้รีม,มันานะแล้วดาเมจก็จะเคลียร์คีิปชา้าหน่ย

เียววะให้ใจีจีเกมไปเจ้เวดโอเคครับสำหรับเกมนี้ก็เป็นเกมเร็วนะครับเ<ด>พบโวเล่นไว้ประมาณนี้เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนขอตัวราบายครับผม